ปางเมื่อ
วันดีครับพระอาทิตย์ตรงกันพอดีครับขณะนี้เริ่มจะไม่มีเงาแล้วเป็นเวลา
ทวิสุทธศาสดา
12.10 นะ 01 นาทีแล้วครับ นะ ก็เอาสิ่งที่เรานับถือและศักดิ์สิทธิ์มา
ตรัส รู้อ
เพื่อ
นุต
ทำการล้างพลังที่ไม่ดีออกไปรับพลังพระอาทิตย์ตรงศีรษะเลยขณะนี้เริ่มจะไม่มีเงาแล้วนะครับสังเกตดูว่า
ต รส มา ที่นาโพ ธิบัล
เนี่ยไม่มีเงาแล้ว
ลังก์
เพราะว่า หมดแล้วตอนนี้ตรงมากแล้วเริ่มตรงมากแล้ว
ขุนมารสหัส
เพราะว่าพระอาทิตย์ตรงศีรษะเราพอดีครับโอเคครับ
ส ภาหุภา วิชา
กับ
วิชิต
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12.14 นะครับพระอาทิตย์จะตรงศีรษะที่สุดไม่มีเงาเลยก็จะให้พลังสูงมาก
คลัง ขี ริเน คาลาประทั
ถ้ามีเครื่อง
ง
รางของขลังอะไรก็สามารถที่จะมา
ข้าชะเหียมกระเฮิมหัน
รับพลังจากพระอาทิตย์ที่จะนานๆที่จะมีปรากฏธรรมชาติอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
แสนเส
อันนี้ก็เป็น
กส
สิ่งที่เราเคารพนับถือก็เอามาจะเป็นิหินพีระมิด
รา วุฒ ประด ษฐ์
แล้วก็มี
กาลาคิด
ขี้เหล็กไหลมั่งแล้วก็เป็น
จ
หินที่ได้มาจาก
รนรา
ทิเบต แล้วก็ไว้ใช้ อธิษฐานจิตให้ดีอันนี้ก็ จะเป็นขี้เหล็กไหลสันฐานคล้ายกับ
พหล
พระพิฆเนศนะครับเอาไว้ห้อยประจำอยู่ครับสร้อยนี้ก็เป็นสร้อยมาจากทิเบตนะครับลายสวยมาก
พายุหาปา พระสมุท ธ น
ครับ
ม
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงกันครับทุกคนครับรับพลังด้วยกันครับสวัสดีครับ
หวังเพื่ อผจ ญ วร